สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พ่บกันอีกแล้วนะคะพวกเราสองสาว The Letter Post Service เจอเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ
ประจำค่ะ
ซึ่งวันนี้จะเจอกันช่วงบ่ายหน่อยนะคะบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับท่านใดเนาะที่เลิกงานแล้วนะคะมีเวลานะคะดูกดเข้ามาดูไลฟ์ของพวกเรานะคะ
ค่ะ
เนื่องจากเราก็จะมีข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันไม่ว่าจะเป็น
เกี่ยวใช่ค่ะข้อมูลข่าวสารนะคะ
ข้อมูล เคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับขนส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
บางเรื่องหลายๆท่านเราไปใช้บริการบ่อยๆยังไม่รู้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้เดี๋ยวเช็ค sound เช็คเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ นะ
โอเค
โอเคนะคะ ภาพชัดเสียงชัด
ภาพชัดเสียงชัดนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังนะคะ
ค่ะ ใช่
เช่นเคยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันที่
เอาวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบสอง อ่ายี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใกล้จะสิ้นเดือนมีนานะคะในใน่
ใช
เดือนหน้าเนาะเป็นช่วงซัมเมอร์ร้อนอากาศร้อนๆนะคะ
ค่ะ
จะสงกรานต์แล้ว จะสิ้นเดือนมีนาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ The Letter มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะกับขนส่ง
อ่า
Orange Express นะคะ
ค่ะ
ส่งของขนส่ง Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post วันนี้นะคะ
ค่ะ
แค่คุณลูกค้ามาส่งของคุณลูกค้าก็มีสิทธิ์ได้รับทองคำจาก The Letter แล้ว
โอ้โห
นอกจากทองคำก็ยังมีรางวัลอื่นๆนะคะคือพัดลม สิบสอง นิ้ว ห้า รางวัล
โอ้โห
เป็นโชคสองต่อนะคะสำหรับพี่ๆสาขาได้ลูกค้าก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไปส่งพัสดุนะคะ ที่หน้าร้าน The Letter นะคะ ก็จะได้รับใบเสร็จมานะคะ ในใบเสร็จก็จะมีเลข tracking นะคะเป็น
ค่ะ เป็นเลข Orange อ่าเป็นเลขพัสดุใช่
ไว้ลงทะเบียนนะคะ ด้านล่างของใบเสร็จจะมี คิว อาร์ code นะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าสแกนใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
สแกนเข้าไปใน คิว อาร์ code นะคะ ก็จะมีหน้าต่างเข้ามาเนาะ จะเป็นให้เราเลือกนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะเลือกในเลือกเล่นกิจกรรมไหนเนาะ จะมีสองกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมแรกเลย อันแรกเลยนะคะ จะเป็น Orange Express ใน
ค่ะ
The Letter Post Service คลิกเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี หน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างนึงเนาะ
หน้าต่าง
ให้เรากรอกเลข tracking นั่นแหละลงไปเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ข้างล่างลงมาก็จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็หน้าร้านสาขาที่คุณลูกค้าไปใช้นะคะเพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็มีสิทธิ์ร่วมรุ้นรับรางวัลนะคะ
ค่ะ อ่า
จาก The Letter Post Service นะคะ
โอ้โห เลิศมาก
แค่ไปฝากของเนาะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ โอ้โห มาฝากใช้บริการเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แค่ไปฝากของที่หน้าร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะ ไม่แน่คุณโชคดีอาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
คุณ อ่า อันนี้ก็คือกิจกรรมดีๆนะคะ จากขนส่ง Orange Express นะคะ ที่หน้าร้าน The Letter Post Service ค่ะ
The Letter ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
The Letter นำกิจกรรมมาฝาก
นะคะ อีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้นี้ลุ้นพัดลมโชคสองต่อต่อไปเป็นลุ้นอะไรคะ
ลุ้นถล่มอ่า อันนี้ก็โชคสองต่อเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
พี่ๆสาขาได้ คุณลูกค้าก็ได้เช่นกัน
ว้าว
ลูกค้าได้ พี่ๆสาขาก็ได้เช่นกัน ก็คือลูกค้าสาขาไหนได้
ว้าว
พี่ๆสาขาก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่ๆสาขานะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ มาใช้บริการที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะขั้นตอนกติกานะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงถ้าพี่ๆสาขาไหนยังไม่เข้าใจก็คือ
ใช่ค่ะ
ติดต่อเข้ามาสอบถามแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ ว่าพอดีมีลูกค้ามาใช้บริการต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ต้องเข้าไปตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งง่ายๆนะคะแค่สแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code นั่นเอง
ว้า ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เอาละค่ะ เป็นกิจกรรมที่สองนะคะใน The Letter ที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะเป็นกิจกรรมรุ้นทองนะคะ
ค่ะ
โชคสองต่อนะคะ เพียงแค่เดินไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter นะคะ เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้น
ร่วม ทองโอ้ว้าว
ทองคำอ่าทองคำเช่นกันนะคะ
ทองคำเลยนะคะช่วงนี้ อื้อหื
อ่าของแพง
อใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ในขั้นตอนกติกานะคะ ก็คือง่ายๆเลยเนาะ เพียงแค่คุณลูกค้าไปใช้บริการที่หน้าร้านได้ใบเสร็จมา
ค่ะ อืม
กติกาคล้ายๆกันกับเมื่อสักครู่นี้เลย
ส่งพัสดุอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เฉพาะ
อ่า
Orange
Orange
อ่า อันนี้ก็คือขนส่งไหนก็ได้
ว้าว
แค่ไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ได้ใบเสร็จมาปุ๊บนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เลย กรอกข้อมูลนะคะ ตามรายละเอียดที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็แค่เบอร์โทร
ค่ะ
ชื่อนามสกุลนะคะ
ชื่อ ค่ะ
สาขาที่ไปใช้บริการเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
คุณก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลกับเรานะคะ โดยกติกา เอ่อ โดย
ค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะจะจัดไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมอ่า
ใช่ค่ะ สามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสองยังมี่โอกาสยังมีสิทธิ์อยู่เนาะ
ใช
ท่านใดที่
แปดวันนะคะ
อ่า ท่านใดที่ไปใช้บริการก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ
ค่ะ
อย่าลืมถ้าเดินเข้าไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter นะคะ เจอ คิว อาร์ Code เอ๊ะ อันนี้กิจกรรมอะไร บางท่านไม่ไม่ได้สังเกตนะ
ค่ะ อ่าไม่รู้ใช่ค่ะ
ไม่ได้สังเกตไปส่งของปุ๊บแล้วก็ออกมาเฉยๆ
ค่ะ
อันนี้ให้สังเกตด้วยนะคิว
ใช
อาร์ Code ให่ญ่ๆที่หน้าร้านนะคะ สแกนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรอกเลข tracking เพียงเท่านี้นะคะ ไม่แน่นะคะ ทาง The Letter อาจจะติดต่อไปหาคุณหลังจากวันที่
ใช่
สามสิบเอ็ดเนาะ
ใช่ ค่ะ
รอลุ้นรางวัลได้เลยนะคะ
อ่า
ไม่แน่ ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าโชคสองต่อ
ค่ะ
พี่ๆสาขาได้ คุณลูกค้าก็ได้อ่า
ใช่ค่ะอ่า
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆจาก The Letter นำมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ
อ่า นะคะ ตอนติดต่อไปนะคะ ถ้าได้รับบอกว่าจาก
ค่ะ
The Letter นะคะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่ อันนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ อันนี้เป็นจาก The Letter จริงๆนะคะ
อา
ก็จะติดต่อไปที่เบอร์ที่คุณลูกค้าลงทะเบียนอ่าใช่ค่ะที่กรอกไว้แล้วพอกรอกไปปุ๊บคุณพี่นะคะ
ค่ะ กรอกไว้ ค่ะ
คุณพี่ได้รับรางวัลดิฉันก็จะโทรติดต่อไปเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่านะคะเรียนสายของคุณนะคะอ่าคุณแนนใช่ไหมคะนะคะคุณแนนนะคะคุณแนนได้รับรางวัลพัดลมค่ะนะคะตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะยินดีกับคุณแนนด้วยนะคะอันนี้คือได้รับจริง
อา ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ขออีกนิดหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าที่มีสิทธิ์เยอะเนาะ
อ่า ค่ะ
มีสิทธิ์อาจจะ ยี่สิบสามสิบ เพราะว่าไปส่งพัสดุเยอะนะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่กรอกชื่อของคนในครอบครัวแล้วกัน อาจจะเป็น
ค่ะ
แฟนเนาะ อาจจะเป็นสามีเนาะ อย่าลืมนะคะ บอกกันไว้ด้วยเนาะ
อ่าใช่
<chuckles> มันมีเนาะมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าทาง
อ่า
The Letter นะคะ ติดต่อไป อ๋อ ไม่ได้ส่งค่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่รู้จักอาจจะเซอร์ไพรส์นะคะ
อ่า อ่า ใช่
ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็เคล็ดลับดีๆแล้วกัน
เคล็ดลับ เคล็ดลับดีๆนะคะบอกต่อด้วยนะคะ
แฟนจะเซอร์ไพรส์แฟน <chuckles>
ใช่ค่ะว่าโอเคนะพี่ลงทะเบียนนะคะแต่ไม่ได้บอกนะคะ
ค่ะ <chuckles>
มารู้อีกทีคือวันที่ได้ค่ะ
<chuckles>
อันนี้ก็ขอฝากกิจกรรมดีๆของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะนะคะของเรานะคะระบบชำระบิล
ค่ะ ค่ะ
นะคะระบบชำระบิล Sabuy counter ค่ะตอนนี้นะคะ
อา
พี่ๆสาขานะที่เปิดให้บริการหน้าร้าน The Letter ทุกสาขาทั่วประเทศสามารถใช้บริการนะคะระบบชำระบิล
ค่ะ
Sabuy counter ได้แล้ว
ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าต้องการชำระบิลไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ
อืม
ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะเติมเงินมือถือก็สามารถเดินเข้ามาใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter ได้แล้วนะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ถือบิลมานะถ้าจะมาชำระค่าน้ำค่าไฟก็ถือบิลมาได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะคะจะมีบิลหรือแจ้งเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะเดินเข้ามาค่ะค่าบริการถูกมากเลยนะคะเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะในส่วนของเติมเงินมือถือเรามีค่าบริการไหมนะคะเติมเงินมือถือไม่มีค่าบริการค่ะนะคะถ้าเติมสิบบาทก็จ่ายแค่สิบบาทเท่านั้นโอ้โหนะคะตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะอยู่ใกล้สาขาไหนของสาขา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา
The Letter Post Service สามารถเข้าไปชำระบิลได้แล้วนะคะค่าบริการถูกๆค่ะเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะไม่เกินสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ
ก็เดินเข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะและก็จะมีบิลอื่นๆอีกมากมายนะคะอันนี้ก็ขอฝากใช้บริการระบบชำระบิลเคาน์เตอร์ด้วยนะคะและก็ขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับพี่ๆสาขานะคะที่เปิดให้บริการนะคะ
ค่ะ
The Letter Post Service แล้วก็ต้องการ training นะคะระบบ
ค่ะ
Sabuy counter ค่ะอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะอยากจะฟังจาก
อืม
คุณครูผู้สอนนะคะเนื่องจากว่าอบรมกับแอดมินแล้วก็อยากจะฟังเพิ่มนะคะก็สามารถนะคะตอนนี้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
training ออนไลน์ได้แล้วนะคะบริการเสริมให้กับสาขาเติมเงินมือถือชำระบิลค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อื่นๆอีกหลายรายการนะคะอ่าจะมีในหัวข้อของการ
ค่ะ อืม
training คือการใช้งาน Sabuy counter นะคะอ่าสองค่าธรรมเนียมและผลตอบแทนของ Sabuy counter
อืม
ว่าเอ๊ะเราเก็บจาก อย่างไรนะคะ แล้วก็เสริมด้วยรายละเอียดของน้องส้มนั่นเองนะคะหรือ
ค่ะ
Orange Express ของเรานะคะอ่านะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ ตอนนี้นะคะเราเปิดสอนนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แบ่งเป็นสามเวลาค่ะนะคะ ในส่วนของช่วงเวลา สิบนาฬิกานะคะ ใครสะดวกช่วง สิบนาฬิกาก็เข้าเลยนะคะ หรือถ้าเกิดพี่ๆสาขาไม่สะดวกช่วง สิบ สะดวกช่วง
ช่วงสิบสามนาฬิกา
สิบสามนาฬิกาก็เข้ามาได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็
แล้วก็ช่วงสุดท้าย
เอ๊ะช่วงสุดท้ายนะคะอุ๊ยพอดีพี่ไม่ว่างเลยช่วงเช้านะคะมาในช่วง
ค่ะ อืม
สิบห้านาฬิกาได้เลยนะคะ
สิบห้านาฬิกา
โดยจะเป็นการสอนแบบไลฟ์สดนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามครูผู้สอนได้ตลอดเวลานะคะอ่าเริ่มวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ใช่ค่ะ
อืมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันแรกเลย
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็โอ้โหผลตอบรับดีมากนะคะ
ค่ะ
เข้าเป็นร้อยสาขาเลยกัน
ส่วนใหญ่คำถามที่จะพบบ่อยก็คือรายได้ส่วนแบ่ง่อ่านี่พี่ๆสาขาสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แนะนำเนาะว่า
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าการใช้จ่ายแต่ละบิลเนาะว่าจะได้รายได้ยังไงอ่า
อ่า ได้อย่างไรใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของระยะเวลาการชำระบิลแต่ละอันเป็น
ค่ะ
real time หรือไม่ เช่นเติมเงินมือถือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เติมปุ๊บเข้าปั๊บไหม
ตัดไหม
อ่านะคะ หรือชำระบิลค่าไฟเนี่ยต้องมีระยะรอคอยเท่าไหร่นะคะ
อ่า อ่า
ก็จะมีคำตอบในห้องเรียนนะคะใน
ค่ะ
training ออนไลน์ของเราเนี่ยนะคะ ยังไงก็ขอฝากพี่ๆสาขาด้วยนะคะสำหรับพี่ๆสาขาท่านไหนสนใจนะคะ ยังไม่มีลิงก์เข้านะคะ ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดมินได้เลยนะคะหรือเลื่อนดูในแชทแอดมินด้านบนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยพี่อยากได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือทักเข้าไปใน ไลน์ แอดมินแล้วก็ขอลิงก์ training นะคะ Sabuy counter ได้เลยนะคะ
อืม
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอย training ทั้งหมด สาม ช่วงเวลาค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้นะซึ่งดิฉันได้เข้าไปฟังการอบรมนะคือสนุกสนานกันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะมีเซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษนะคะจากเจ้าหน้าที่ที่ให้การอบรมก็คือ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
มีพิเศษ wallet ให้ด้วยแต่เราไม่บอกนะคะว่าจำนวนเท่าไหร่พี่สาขาก็คือเร่งกันเข้าเลยค่ะอ่าเพราะมีพิเศษให้เนาะ
โอ้โห อ่า ใช่ค่ะ เราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะก็คือใครที่เข้า
อ่าเป็น
มา
Money Wallet ให้
อ่าเราก็จะมีเซอร์ไพรส์
ค่ะ
Money Wallet ให้นะคะ
ค่ะ
เข้าไปในระบบชำระบิลของ
อ่า
คุณลูกค้าสาขานั่นเองค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเอ๊ะ เท่าไหร่กี่หลักนะคะ
<laughs>
ก็สามารถนำไปชำระบิลให้ลูกค้าได้จริง ซึ่งส่วนนั้นก็จะเป็นรายได้เราอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ารีบๆเลย
อืม
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับพี่ๆสาขาเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคยังไม่หมดเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะเช่นเคยเนาะเราก็จะมีแพ็กเกจดีๆอ่ารูปแบบการลงทุนดีๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ว่างงาน
ใช่ รูปแบบ ค่ะ
กำลังนึกอยู่ว่า
จะลงทุนอะไร
จะทำอะไรดีอ่า
อืม
ตอนนี้นะคะในด้านของงานส่งพัสดุเนาะเป็นงานที่น่าลงทุนเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนนะคะเนื่องจากมีการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วงานส่งพัสดุตอนนี้ก็เลยเป็นที่นิยม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เป็นธุรกิจบูมอยู่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากมีธุรกิจมีหน้าร้านของตัวเองนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
The Letter นะคะก็สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยซึ่งวันนี้เรามีแพ็กเกจรูปแบบการลงทุนนะคะห้ารูปแบบนะคะตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
ค่ะ ว้าว
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าชอบรูปแบบไหน
ค่ะ
ถ้าแพ็กเกจแพงเกินไปยังไม่ถึงยังมีแพ็กเกจน่ารักน่ารักให้คุณลูกค้าเลือกใช้บริการนะคะโดยแพ็กเกจแรกนะคะของเราก็จะเป็นแพ็กเกจอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
หนึ่งพัน โอ้โฮ คุ้มมาก
นักศึกษาจบใหม่ไม่ต้องกังวลเรื่องยังไม่มีทุน
ใช่ค่ะ
หลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ขยับขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็จะเป็น หกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หกหมื่นห้าพัน สองแสนห้าพัน ซึ่งเราเริ่มต้นตั้งแต่หลักพัน พอเปิดไปปุ๊บลูกค้าเริ่มเยอะและอยากมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเราก็แค่จ่ายส่วนที่เหลือเท่านั้นเอง
ค่ะ เพิ่ม โอ้โฮ
ค่ะถูกต้อง
สมมุติว่าดิฉันลงทุนเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เปิดร้านไป อุ๊ย เป็นที่ตอบรับดีมาก อยากได้อุปกรณ์เพิ่ม เอารูปแบบ
ค่ะ
หมื่นเก้า
ได้ก็แค่จ่ายส่วนที่เหลือเพียงเท่านั้นเอง
อา โอ้โฮ นะคะ ก็
อ่า
เอา หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลด
ถูกต้องค่ะถ้าคุณ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
คุณลูกค้าไปซื้ออุปกรณ์เองข้างนอกอาจจะแบบแพงกว่าถูกต้องค่ะอันนี้คือมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ด้วยนะคะไม่มีรายเดือนรายปีนะคะ
แพงกว่าแน่นอน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและที่สำคัญนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้เมื่อมีปัญหาก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยให้เจ้าหน้าที่แก้ไขช่วยแก้ไขเร่งแก้ไขให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจแรกของเรานะคะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะแพ็กเกจนี้นะคะได้อุปกรณ์จัดตกแต่งร้านนะคะจะเป็นป้ายไวนิลนะคะขนาด
อาได้อะไรบ้างคะ
สามร้อยคูณแปดสิบ เซนนะคะระบบการทำงานสติกเกอร์สีขนส่งแล้วก็ป้ายแนะนำติดที่ร้านแล้วก็รวมไปถึงสายวัดขนาดอันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีอุปกรณ์อยู่แล้ว
ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ
นั่นเองและที่สำคัญนะคะแพ็กเกจหลักพันนะคะมีบริการเสริมไหมมีนะคะจะมีบริการประกันสินเชื่อพรบอ่าอันนี้ก็คือ
อืม นี่ อืม ได้ครบเลย
ลงทุนหลักพันค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่แบบเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะ มีอุปกรณ์แล้วก็เอารูปแบบนี้ไปลองก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า ออกไปนะคะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะหลักพันเช่นกันค่ะลงทุนแค่ หกพันห้าร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลนะคะระบบการทำงานนะคะเครื่องชั่งสี่สิบกิโลกรัมเครื่องพิมพ์ใบปะหน้าสติกเกอร์สีขนส่งป้ายแนะนำติดที่ร้านสายวัดขนาดแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้หนึ่งตัวนะคะลงทุนแค่
หกพันห้าร้อยบาท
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 ลงทุนหลักพันมีเจ้าหน้าที่ไหมมีนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลถ้าแบบไม่เข้าใจในส่วนไหนก็ยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้อันนี้คือ
ดูแลเช่นเดิม ใช่ค่ะ
ข้อดีลงทุนแพ็กเกจเล็กๆอ่าแพ็กเกจเล็ก
ครั้งเดียวเป็นเป็นแบบธุรกิจระยะยาวเลยค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
จนกว่าลูกค้าจะแบบไม่อยากทำแล้วนะคะเราดูแลตลอดสัญญาค่ะ
ไม่มีค่ะลูกค้าจะอยู่กับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ เออนะคะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
โอเคค่ะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอุปกรณ์ครบอุปกรณ์จัดตกแต่งครบเลยนะคะแพ็กเกจ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลนะคะชุดธงญี่ปุ่นป้ายแนะนำติดที่ร้านสติกเกอร์สีขนส่งนะคะเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้านะคะเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องอ่านบัตรเสื้อพนักงานสองตัวนะคะแล้วก็สายวัดขนาดรวมไปถึงกล่องซองตัวอย่างนะคะเราก็จัดไปให้คุณลูกค้าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อบรมงานผ่านระบบ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
TeamViewer ให้อีกด้วยนะคะมีบริการเสริมครบเช่นกันนะคะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ทำพรบก็ได้คือครบเลยนะคะในรูปแบบหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะอ่า ใช่ค่ะ
บาท
อุปกรณ์ก็ครบนะคะระบบก็ครบมีเจ้าหน้าที่สอนงานนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันก็เท่านั้นนะคะ
ค่ะ อ่า อืม
สอนงานกับระบบออนไลน์นะคะใช้
ค่ะ
TeamViewer นั่นเองค่ะ
อืม ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะจะเป็นรูปแบบ
ค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะแพ็กเกจนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่จากร้านให้ลงไปสอนงานให้ที่หน้าร้านของคุณลูกค้าเลยนะคะไม่เข้าใจในส่วนไหนสอบถามตรงนั้นได้เลยนะคะคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านนะคะ ชุดเคาน์เตอร์นะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะนอกนั้นเราจัดไปให้คุณลูกค้าหมดเลยแม้แต่คอมพิวเตอร์เราก็จัดไปให้เครื่องถ่ายเอกสาร
ใช่ค่ะ ค่ะ จัดไปให้ ก็มี
อุปกรณ์ต่างๆคืออุปกรณ์จัดร้านครบนะคะอุปกรณ์สำนักงานครบอุปกรณ์ห่อหุ้มครบ
ค่ะ ครบหมดเลย
อ่า บางท่านนึกภาพไม่ออกร้านจะเป็นยังไงไม่เคยทำเลยนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ขอดูภาพตัวอย่างร้านให้
ค่ะ ขอดูใช่ค่ะ เราเราก็จะส่งตัวอย่างให้ที่เราไปลงพื้นที่แล้วก็ไปจัดให้ลูกค้าจริงค่ะ
ก็ได้เนาะ อ่า ถูกต้องค่ะ
ว้าวคุ้มมากเลยนะคะรูปแบบ หกหมื่นห้าพัน บาท
อ่าและก็แพ็กเกจสุดท้ายนะคะแพ็กเกจพี่ใหญ่ของเรานะคะสำหรับรูปแบบ สองแสนห้าหมื่นบาทนะคะร้านใหญ่ๆไปเลยนะคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เราเท่านั้นเองนอกนั้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้หมดเลยนะคะการจัดร้านการวัดขนาดของร้านสติกเกอร์ตรงไหน
สองแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ ค่ะ
background ตรงไหนเคาน์เตอร์ตรงไหน
จัดให้หมดเลยใช่ค่ะ
คือครบเลย <laughs> คือครบเลย
อ่าเตรียมแค่ห้องว่างแล้วก็อินเทอร์เน็ตอ่า
เตรียมอ้าวเตรียมแค่ให้เราเท่านั้นนอกนั้นเรายกไว้ให้หมดเลยนะคะอุปกรณ์สำนักงานนะคะอย่างละสองไปเลยคอมพิวเตอร์ก็สองนะคะเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องถ่ายเอกสารอุปกรณ์ต่างๆคือสองอย่างเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆคือมันได้เยอะมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาใน ไลน์ได้นะคะเนื่องจาก
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจนี้หลากหลายจังหวัดแล้วนะคะที่เราลงที่เราลง
เรา ยกไปให้หมดเลยใช่ ภูเก็ตนะอ่า
ที่เราลงไปนะคะ
อาจจะเป็นภูเก็ตหรือโอ้โหทุกสารทิศแล้วนะคะเคาน์เตอร์เนี่ยที่ว่าใหญ่ว่าหนักนะคะเราก็เอาไปส่งถึงที่เลย
ค่ะ อืม อืม
นะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะนะคะรอรับรอเซ็นรับของ
ค่ะ
นะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่แค่นั้นเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็ฝากติดตามนะคะหน้าเพจ Facebook นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะเราจะลงไว้ที่หน้าเพจ Facebook หมดเลยเนาะอ่าแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมนะคะจะเป็น แอดไลน์ The Letter นะคะพิมพ์ The Letter Post ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้อย่าลืมเติมแอดด้านหน้านะคะหรือจะติดต่อสอบถามนะคะพูดคุยได้เลยนะคะศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งหนึ่งไม่ติดลงท้ายด้วยหนึ่ง สองและหนึ่ง สามนะคะได้สามเบอร์เลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะทุกช่องทางเลยนะคะตอนนี้ทั้ง
ค่ะ
TikTok Twitter Instagram YouTube นะคะฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ
อ่านะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอฝากใช้บริการนะคะ ส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งพัน สาขาแล้วนะคะ ให้บริการอะไรบ้างนะคะ ส่งพัสดุห้าขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Orange Express ไปรษณีย์ไทย ดี เอช แอล Ninja Flash Express นะคะ รวมไปถึงการชำระบิลที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ ชำระบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ ต่อพรบค่ะ ต่อสินเชื่อนะคะ หรือซื้อประกันรถยนต์ก็สามารถซื้อได้นะคะ รวมไปถึงในส่วนของแจ้งเคสสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ
หรือสินเชื่ออื่นๆที่อยากจะสมัครนะคะ ก็สามารถสมัครผ่านหน้าร้าน The Letter ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมีให้บริการทุกสาขาแล้วขอฝากใช้บริการด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนะคะ ใส่แมสนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์ดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มระบาดขึ้นมาอีกแล้วนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เดินทางไปไหนก็ safety ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ สองสาวจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากอีก ขอฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ